สวัสดีครับตาแฉล้มเทพอยครับผม กะมือนี้กะเขาป้าเก้าแล้วครับผมดงปลาไหลครับผม เห็นบ่พี่น้องปลาไหลครับผม มันจะเป็นสายตามทิวไป ด้านข้างโน้นครับผม บรรยากาศครับผม กะสิเป็นดงปลาไหลครับผม แต่ว่าย่ำนี่บ่มีนอแล้วพี่น้อง แถวนี้ก็สิเป็นสวนยางข้างปลาไหลครับผมซึ่งผู้ครับพี่น้องมือนี้ ขึ้นผู้สูงเลยพี่น้องมือนี้ เขตเขมรครับผม พาพี่พาน้องเขาป่าหาขุดมันคือเก่าแล้วครับผม ตามล่าหาหัวมันหัวใหญ่ครับผมมือนี้ หามันนกมันน้ำหัวยักษ์หัวใหญ่ครับผม บรรยากาศครับผม เจ๊กวดกำลัง เสาะหาหัวมันใหญ่อยู่ครับผม สวัสดีพี่น้องเด้อยายกวน
สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะมาขุดมันน้ำด้วยจ้า
ครับผม มันหัวยักษ์พี่น้อง ตามล่าหามันหัวยักษ์มือนี่ หัวยักษ์หัวใหญ่อีพ่อบ่พี่น้อง ถ้าเบิ้งพี่น้อง บรรยากาศตามป่ายางเทิงภูเขาพี่น้อง ตอนนี้ก็สิเป็นดงป่าไร่พี่น้อง แต่ว่าหน้าหนาวกะ บ่มีดอกพี่น้องนอไร พุ่นละหน้าฝนพุ่นละพี่น้องสิมาไทยเบิ่งอีกทีนึงเด้อพี่น้องเด้อ
ใหญ่ใหญ่อยู่
มื้อนี้ตามล่าหาหัวมันใหญ่มื้อนี้ กวนเย่กวนขุดลงปานขุดสร้างพี่น้อง ปวนพี่น้องโอ้บาทนี่
มันน้ำมันน้ำหักพร้อม
หัวมันน้ำใหญ่พี่น้อง ปุ้ยพี่น้องไอ้บาทนี่พูดนะ ปานหัวมันสับปะหลัง ทั้งใหญ่ทั้งเงาพี่น้องเอ้ย หัวมันยักษ์คักพี่น้องมื้อนี้โอ้ยสุดยอดเลย เอาอย่ากวน โอ้ยทอ
หัก
แขนเล็กน้อยนี่พี่น้องเอ้ยพูดน่ะหูกดลงไปกวนจื้อวือวะ เลือกปานก้นสางพี่น้อง
มันจะหาต้นหญ้าอยู่ค่ะเพราะว่าใบมัน้แห้งเมิดเนี่ยค่ะ
โอ ย นี่คักนี่แน่
ช่วงนี้ใบมันสิแห้ง
บรรยากาศมื้อนี้ก็ฝนลิ้นนะพี่น้องเอ้ยบ้านนี้ฝนตก
ฝนดิ
ฝนตกพี่น้องมื้อนี้ คลิปนี้ขอจบสักกันนะพี่น้องเอ้ยฝนตก สวัสดีครับ